ดีเพื่อนๆนะครับในเฟซทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ นัดกับช่าง ตัดผมไว้เพราะว่าผมยาวมากแล้วนะครับผม ยาวจนมัดได้แล้วครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดี คนที่เข้ามาดูหนึ่งท่านด้วยนะครับใครเอ่ย วันนี้จะมาตัดผมนะครับพอดีนัดช่างไว้ ที่หมู่บ้านพฤกษานะครับผม ที่ซอยวัดบางพูนนะครับ อันนี้อันนี้เล็มไป นิดนึงแล้วนะครับ แต่ก็ยังยาวอยู่ วันนี้นัดช่างไว้นะครับเพราะว่า รัฐบาลเริ่ม ผ่อนปลนวันนี้วันแรกเอ้า <laughs> มือถือร่วงครับโทษที อ่าเดี๋ยวเราไปตัดผมกันนะครับเพราะว่าเรานัดช่างไว้ ก่อนลงไปนะครับก็ใส่แมสนิดนึง ตามที่รัฐบาลบอกไว้นะครับเราต้องใส่แมส เพื่อ safety นะครับ สวัสดีครับสวัสดีเจนจิราสวัสดีปวริษานะครับ ใส่แมสให้ดีกันครับอันนี้ นัดช่างไว้ จะมาตัดผม ให้ผมยาวมากเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอ้โหสิบเก้ายี่สิบคนละ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นัดช่างตัดผมไว้นะครับ นี่มาถึงแล้ว นะครับ สลับกล้องนิดนึง นี่นะครับ บ้านที่เรานัดช่างไว้จะมาตัดผมนะครับ <laughs> เก้าอี้เก้าอี้ช่าง นี่อุปกรณ์ อันหนึ่งครับ
เริ่มยังพี่บอล
เฮ้ย เดี๋ยวครับ
เริ่มยัง
สวัสดีครับช่างครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างครับเอ๊ะ
ยังไงวันนี้มาทำอะไรครับ
มาเล็มผมหน่อยครับผม
มาแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเล็มให้เลยครับผม
โอ้โห นี่ช่างช่างหน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย
โอ้ <laughs>
ใครครับเนี่ย
คุณคุณเหรอครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
นี่วันนี้ช่างตัดผมนะครับ
เฮ้ยหน้าคุ้นมากๆเลยครับ ไหนถอดแมสหน่อยได้ไหมครับ
ถอดไหมครับ
เฮ้ยพี่เจมส์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ พี่เจมส์ที่ร้องเพลงข้าวมันไก่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันคนละเจมนะครับ
โอ้ยพี่เจมส์สวัสดีครับพี่เจมส์ครับ
สวัสดีครับน้องๆครับผม
เดี๋ยวนะครับเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
นี่ช่างตัดผมผมนี่ครับพี่เจมส์เลอสัน
อ่า
อ่า
อ่าครับครับลูกค้าครับจะเอาเอ่อทรงอะไรดีครับ
ทรงอะไรดีครับทรงพระเจริญได้ไหมครับผม
ทรงอะไรไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวนะครับถอดแมสกันครับนี่ นี่ครับช่างตัดผมกิติมศักดิ์ของผม
อืม
วันนี้เรามาตัดผมกันนะครับ ผมยาวมาก
โอ้นี่เอานี่จะตัดจริงเลยใช่ไหมพี่
ฮะ
จะตัดจริงๆเลยใช่ไหม
ตัดดีตัดเลย
เอาให้รู้กันไปเลยใช่ไหม
ตัดเลยไม่ตัดไม่ดีก็โกนไปเลยก็ได้
โอ้ย
คือผมยาวมาก
แล้วหาผ้ามีมีผ้าอะไรไหมพี่
สองเดือนกว่านะครับผม
มีผ้าอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีอะดิ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ใช่ครับใช่พี่เจมส์ครับพี่เจมส์เลอสันของเราครับ
เออไม่เป็นไรเอองั้นไอ้ตรงนี้เปื้อนก็ได้เนาะแล้วก็ค่อยลองคอเอา
เป็นช่างจำเป็นครับวันนี้
พี่ค่อยเปลี่ยนเสื้อเอาใช่ไหม
ใช่เอาเสื้อมาเปลี่ยน
อ่าอ่า อันนี้เอา
นี่ครับ โฉมหน้าช่างของผม
<laughs> โอ้
เดี๋ยวจมูกเลยจ้ะ
มาไม่บอกไม่กล่าวเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เอา
โอ้โหมี
นี่นี่เราต้อง full service full service
โอ้โห โอ้โหมีเหน็บมีเหน็บเป็นไงเป็นไง
นี่เหน็บเหน็บกัน
พอดีไม่มีผ้ากันนะครับผ้ายางเรา
อ่าอ่า
ไม่มี เราใช้เป็นกระดาษทิชชู่เอา
นี่เป็นช่างตัดผมจำเป็น พอดีไปร่ำเรียนมาจากเอ่อ แอล เอ นะฮะ
แอล เอ ครับ
ใช่แต่พอดี แอล เอ เขาปิดประเทศก็เลย
ช่วงนี้ไม่บินเหรอครับพี่เจมส์
ไม่ไม่ไม่บินครับ
<laughs> นี่มีแฟนคลับคิดถึงหลายคนเลยนะครับพี่เจมส์ครับ
อ่ะ
เอาแบบว่า
เอาข้างๆก่อนหรือข้างบนเฉยๆก่อน
ไอ้ข้างๆเนี่ยไถมาหน่อยละ
หืม
ไถมาหน่อยแล้วไงก็คือความยาวเนี่ยเอาแค่นี้แหละแต่คือ
เอาแค่นี้ข้างๆไม่เอาแล้ว
เออแต่คือเนี่ยข้างหลังเนี่ยแล้วก็ข้างบนเนี่ยให้มันสั้นกว่านี้หน่อย โหดูดิยาวมาก
นี่ช่างตัดผม จำเป็น
นี่ ช่างผมนะครับช่างผมครับ
เอาจริงเนี่ย เอาซอยก่อนนะ
หืม เอาแบบว่า ค่อยๆก่อนนะ
อ่าก็ทีละนิดไง
เออเออ เอาซอยเหรอ
ก็ซอยนิดๆกันไง
เอา เอาตัดไปเลยก็ได้นะแล้วค่อยซอย ซอยคือมันจะบางใช่ไหม
ใช่ใช่เอาซอยบางก่อนผมผม ไม่กล้าขยับทีเดียว
สวัสดีนะครับอ่า ใช่ครับพระราหูกับพี่ลุ <laughs> ทำอะไรกันทำอะไรกัน
<laughs>
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไถข้างหน่อยก็ได้พี่
จะดีเหรอ เอาความยาวมันออกไปหน่อยมันยาวมาก
เอาเอาความยาวก่อน อ๋อ
ไม่ไหวแล้วครับมันจะสามเดือนแล้วครับ
อุ้ยสามเดือนข้าง
ไถไปแล้วไงข้างๆใช่
ๆอ๋อไถบ้าไถบ้าบ้างแล้วใช่ไหม
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้เรากำลังตัดผมกันนะครับ <laughs> อย่าคิดว่าเราทำกับข้าวกันอยู่นะครับ ไม่ใช่นะครับ
นี่แหละจะเบี้ยวไม่เบี้ยวก็
เมื่อไหร่จะมีละครให้ดู ก็ คงเร็วๆนี้นะครับ ถ้าเร็วๆนี้ไม่มีก็
เร็วๆนี้ทุกคนก็ตอบเร็วๆนี้อีกแล้ว เห็นถามดาราทุกคนก็ก็ตอบเร็วๆนี้ทั้งนั้น
<laughs> ตอบปัดๆไปไงครับ
หนึ่งสอง
มาสั้นขนาดไหนพี่
นี่ถ้ามิวสิก ส่งรูปไปผ่านก็พรุ่งนี้ก็ไปแบบนี้นะ ไปแบบแหว่งแหว่ง
อ๋อพี่วิสุทธ์
โอ้ยผมพี่สวยไงดัดมันง่าย
ค่ะพี่วิสุทธ์ตรงเข้ามาข้างในเลยค่ะแล้วแล้ว
<laughs> ผมสวยแต่หัวไม่สวยหัวแบนแทบเลย
พอดีออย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  เดี๋ยวออยขับรถไปเอาก็ได้ค่ะไม่เป็นไรถ้างั้น
โอ้ย มี น้ำอ้อยถามว่าไว้ใจ ไว้ใจพี่เจมส์ได้เหรอคะ
ก็บอกแล้วว่าเรียนมาที่ แอล เอ
เออ
แต่เผอิญที่นู่นเขาติดโควิดก็เลยไม่ไปไปทำที่นู่นต่อ
นี่หลายคนไม่รู้นะครับว่าพี่เจมส์เป็นช่างนะ ไม่ใช่ช่างตัดผมนะ ช่างการบินนะครับผม มันสูบล้อยางรถเอ้ยยางเครื่องบินทั้งวันอ่ะ
เติมล้อยางอยู่
พี่ต้นบ้านเลขที่เท่าไหร่อะคะ เจ็ดสิบเก้าทับสี่สิบสองค่ะ
เนี่ย
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวออย
อื
ท่าทาง
ออยไป
ม
พอได้นะเนี่ย
ยืนรอปากซอยค่ะ
ได้
นี่ถ้าเขาไม่เปิดสายการบินก็เปิดร้านตัดผม
นี่แหละ ถ้าเกิดตกงานก็เนี่ยฮะมาตัดผมนี่แหละ
<laughs> ต้องอาบน้ำไหมเนี่ย ผมเต็มตัวหมดแล้ว
ก็ถึงบอกไงไม่มีผ้าคงผ้าคลุมใช่ไหม
เฮ้ยพี่ต้นไม่มีเหรอ พี่ต้นเขา ย้อมผมอะ
ใช่ค่ะ
เขาน่าจะมีนะ
เนี่ยพี่โฟนเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย แหว่งก็คราวนี้แหละเว้ย อ้าวคุณฆธาวุธ
ภาวนาให้เดือนนี้ยังไม่มีงานนะครับ <laughs> จะได้ยาวทันนะครับ
คุณฆธาวุธติดเลยสันแล้ว
โอ้ ดนุสรณ์นะครับ บอกว่าช่างก็หล่อ คนถูกตัดก็หล่อนะครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ
เรียบร้อย
แต่ตัดเสร็จคงไม่น่าจะหล่อแล้วครับดูทรงน่าจะ
<laughs>
น่าจะแหว่งแหว่งเด๋อเด๋อหน่อย
เอิญโหร้อนมากเลยข้างนอก
<laughs>
เหงื่อแตก
คนตัดก็ร้อนครับ คนถูกตัดก็ร้อนครับ
จริง
เหงื่อแตกกันแล้วครับ
ร้อนจริง เหงื่อแตกมากเลยเนี่ยนี่ขนาดใส่เสื้อกล้ามเนี่ยอื้อหือ เหงื่อตกเลยพี่
คิดถึงทั้งสองคนอ๋อขอบคุณครับ
นี่เรา
จริงๆแล้วเราไม่ได้ถ่ายละครเราก็เจอกันบ้างนะใช่ไหมแล้วก็นัด นัดเจอกันตลอดครับ
ใช่ใช่ มาเจอกันถามสารทุกข์ สุขดิบกัน
มีมีหลายๆคนถามว่าพี่เจมีมีเฟซไหมครับ
ไม่มีอะครับ
พี่เจไม่ได้เล่นเฟซนะครับผม
ใช่ใช่ถึงยังไงก็ฝากอะไรของเฟซเฟซของของของคลับอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรนะชื่ออะไรนะพี่
พี วาย เจ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เปลี่ยนหรือยังก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว จะเล่นเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะครับ
เล่นหวยเหรอครับ สิบหกนี้ออกแล้วครับเนี่ย
อ้าวเหรอ มีคนบอกเลย
ไม่ได้ออกมาหลายงวด
มีคนบอกเลยพี่บอกเอง
เขาบอกมา ก็เขาไม่ออกมาตั้งสามสี่งวดแล้วเนี่ย
เนี่ยหยุดหลายวันแล้วไปไหนกันบ้างครับเนี่ย โอ้ร้อนจริง เหงื่อแตก
ใครสนใจจะมาตัดกับพี่เจมส์ก็จองคิวได้เลยนะครับผม จองมาในไลฟ์สดนี้เลยครับเดี๋ยวแคปหน้าจอ
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตัดให้เหรอ
จองคิวให้ ก็ใครมั่นใจก็เชิญนะครับผมิ
เช ญ
เฮ้ยเปิด
อันนี้คือหัวแรกนะครับ
เนวาเปิดประตูเองเหรอ
หัวแรกและหัวเดียว
วัด เปิดเองได้ด้วย
คนดีที่ไหนจะมานั่งให้คนบ้าตัดผมแบบเนี้ย
อย่าอย่า
หรือว่าใครรู้เทคนิคตัดผมก็ก็บอกมาในไลฟ์สดนี้นะครับเพราะว่า
เนวาอยาก
<laughs> โอ้ยมีคนข้างในบ้านก็หัวเราะ บอกจะรอดไหมเนี่ย
อยาก มีคนบอกว่าอยากให้พี่เจมส์พี่โฟน พี่แยมไลฟ์สดด้วยกันนะครับ
อืม
อืมต้องอันนี้ต้องถามแฟนพี่แยมก่อนครับ
<laughs> ต้องขอด้วยเหรอ
<laughs> ก็ลูกสองแล้ว
โอ้โห
ร้อนจริง
ผมยาวแล้วเนี่ย
ยาวอะสิ
เฮ้ย ไอ้
ๆคือที่ใช้กรรไกรซอยเพราะว่าไม่กล้าแบบว่าใช้กรรไกรแบบตัด
ทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียวเลยเพราะว่า กลัวไม่ไม่
ตัดเลยก็ได้เอาสักประมาณ
ไม่แม่นพอ
เนี่ยนิ้วมันยาวมากเลยเนี่ยเห็นปะเอาไปสักครึ่งเลยก็ยังได้เนี่ย
คือไม่แม่นพอพี่
เพราะเดี๋ยวไปเซตเอาก็ได้
แป๊บนึงนะ
เออมันยาวมาก เอานิ้วจับจับรูดรูดให้มันเออนั่นแหะที่ดูดูในไอ้นี่มานะที่เขาสอน
เออ
พี่ล็อกอยู่ อยากให้พี่ออยเข้า
ตัดให้มันเท่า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 กันก่อนก็ได้แล้วค่อยมาซอยซอยบาง
เมื่อกี้น้องเนวาจะออก
อ๋อผมตัดง่าย เพราะว่าผมที่ตรงอืมมันเห็นชั้นมันง่าย
ผมมันตรงไง
What a for doing?
สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาชมครับ สี่สิบแปดคนนะครับ
ไปเดินเล่นกันไปเดินได้ที่รองเท้าหนูอ่ะ ไม่เต้นทุกคนไปเดินเล่นกัน ไปด้วยดิ
ร้อนจริงว่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยออกไปอันนี้มันร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมาก
ปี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  ปี ไอจิ๋ว ปี
เขาว่าไงอ่ะ
แมว
ไอ้เก่ง ไอ้เก่งบอกมาตัดผมให้กูด้วย มันก็ยาวเหรอเก่ง
แมวแมว
อยู่ไหนเนี่ย
สวนซอยเก้ามีนะสวนอะ
ขายของอะไรยัง
สวนใหญ่ไปเลยเลย อ๋อทำไมข้างหลังอ่ะ เขาทำ เขาทำเสร็จแล้ว มีสนามบอลด้วย
พอดีรัฐบาลเพิ่งเพิ่งเปิดให้อะไรนะให้ barber ตัดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่จองคิวเป็นปีนะครับเนี่ย
<laughs>
เนวา วุ่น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 
ได้พระราชทานมาเลย
โอ้โห
เจ๋ ไหนขอดูฟันหน่อย เนวาอ้าปากเนวาอ้าปาก
ช่างเองได้มืออาชีพ
อ้าปากอ้าปาก เฮ้ยอ้าปากดิเฮ้ยอ้าปาก รู้เรื่องอ้าปาก
เดี๋ยวค่อยถ่ายใช่ไหมข้างหลัง
ใช่ใช่แต่พี่บอกยังไม่ถ่ายก่อนก็เลยยังไม่ถ่ายก่อน
<laughs> เต็มหมดเลย ชีวิต
เฮ้ยน้องอม
เดี๋ยวอาบน้ำมา
บอกได้เอาเออเอาผมว่าอาบน้ำง่ายสุด ผมว่าไม่ใช่พี่อาบคนเดียวอ่ะ
เออ
ดูดิ เหงื่อโซกเลย
อาปาก
ไม่ใช่
ป๊าป๊า
ข้างตัวเปียกเลย
พี่ตอนนี้ข้างหน้าข้างหน้าเอาเอาข้างหน้าก่อนเนาะข้างหน้ายังยังยาวเกินไปใช่ไหม
ใช่ ยาวเลย แค่คิ้วก็พอมั้ง ให้มันตกมาแค่คิ้วเลย
อ่ะค่อยๆเล็มนะ
เดี๋ยวเรา หยุดไลฟ์สดกันก่อนดีกว่า
<laughs> เอาตั้งใจก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาโชว์
เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะแหว่ง
เออเดี๋ยวจะมาโชว์ทีหลัง
เออ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วจะมาโชว์อีกที
เดี๋ยวตัดตัดนี่คือตัดต่อใช่ไหม
ตัดต่อครับ เดี๋ยวออกไปตัดร้านแล้ว โอเคแค่นี้แค่นี้ก่อนครับผมครับ
<laughs> โอเคงั้นแค่นี้ก่อนครับครับผม มันจะได้พี่ได้เดินเงยหน้าได้ดี